สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอ เมนูขนมจีนน้ำยากะทิป่าค่ะ อยากกิน เลยจัดการทำกินเอง ส่วนนี้ก็เป็นหัวกะทิค่ะ เคี่ยวกับพริกแกง พริกแกงเราซื้อมาจากตลาด แล้วนำกระเทียม1กำมือ กระชายอีก 5-6 หัว ตำโขลกรวมกันค่ะ ให้มันหอม เคี่ยวกับหัวกะทิ ส่วนนี้ก็คือเนื้อไก่ค่ะ ที่เราต้มจากหม้อน้ำซุปนี้ แล้วก็นี่ก็คือเนื้อปลาค่ะ ต้มจากหม้อน้ำซุปนี้เหมือนกัน พริกแกงเราก็ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่หม้อน้ำแกง หม้อน้ำแกงนี้ก็ได้มาจากการต้มปลา ต้มไก่ แล้วก็จะมีตีนไก่อยู่ด้วย ต้มโดยใส่น้ำปลาร้า ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด ใส่หอมแดง แล้วก็ใส่พริกเม็ดใหญ่เติมลงไป ส่วนพริกเม็ดใหญ่ที่ต้มสุกแล้วเราก็มาตำกับพริกแกงด้วยค่ะ นี่ก็ส่วนของปลา ที่เศษปลาก็เอามาโขลก เพื่อจะเก็บเอาน้ำซุปจากเนื้อปลา ที่ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ เราปรุงด้วยน้ำปลานะคะ ปรุงน้ำปลาแค่นี้ค่ะ เพราะว่า สูตรนี้เราก็ใส่น้ำปลาร้าไปด้วยแล้ว แล้วก็ใส่ผงนัว แล้วก็นี่ก็คือลูกชิ้นปลาเยาวราชค่ะ เคี่ยวนะคะ เคี่ยวเราเคี่ยวมาได้ประมาณหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วล่ะ ตีนไก่เราก็เปื่อยได้ที่แล้ว โอเคแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็จะเติมต้นหอม เนี่ยก็คือสูตรน้ำยากะทิป่า ใครทำยังไงไม่ทราบนะคะ แต่ว่าเราทำกินแบบนี้ อร่อยค่ะ รับรองได้ว่าอร่อย นี่คือผักเครื่องเคียงค่ะ วันนี้เรามีผักชีลาว มี ผักกาดดอง มีถั่วฝักยาว และอีก3อย่าง อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการจัดจานแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟผู้ใหญ่ น้ำยาหม้อนี้เราก็ทำแบบไม่เผ็ดมากนะคะ เพราะมีผู้ใหญ่ทานด้วย เมื่อกี้ลืมถ่าย หลังจากตักไปแล้วเต็มถ้วยแล้ว แถมลูกชิ้นให้อีก1ลูก อันนี้คือ ของผู้ใหญ่นะคะ ส่วนมาก ผู้สูงอายุก็จะชอบขอให้มีข้าวด้วย แล้วเราก็ท็อปปิ้งด้วย หนังปลาทอดกรอบ กินแกล้มกันไป เมนูนี้อร่อยค่ะ ทานกันได้แบบจุกๆ Enjoy ค่ะ